สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตัวนี้เป็นกระเป๋าผักตบชวานะคะ ที่ใช้ เกลียวมาทำกระเป๋า มันก็จะมีสีสันเพิ่มเติม จะยากขึ้นมาอีกนิดนึง โดยการใช้ศิลปะ ในฝีมือของเราทำเอง ก็ทำไปเรื่อยๆ ให้มันตรงตามที่เราต้องการ พอเราได้ลายเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำตามเหมือนการทำขั้นบันไดนะคะ ทำต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงปากกระเป๋านะคะ ถ้าเหนื่อยก็พัก ถ้าเรามีเวลาจริงๆนะคะ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งใบเล็กๆก็เสร็จแล้ว เพราะถ้าใบเล็กมันจะเสร็จเร็ว เราก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเหนื่อยก็พักมือลายนี้ก็ง่ายอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่ยากค่ะ ก็แล้วแต่คนที่จะทำว่าจะชอบลายแบบไหน มันก็จะมีลายยาก ลายง่าย ลายที่เราไม่ถนัดก็มี เราก็ทำลายที่เราเลือกและที่เราชอบเท่านั้นนะคะ หรือว่าลายตามที่ลูกค้าออเดอร์มา แล้วก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆสงสัยอะไรสอบถามมาได้เลยค่ะ ยินดีตอบนะคะ